ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับมาให้ชม แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกวัดวังน้ำขาว จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินออกวัดดอนยายหอมนะครับ ลักษณะจะเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับ หน้าเหรียญและหลังเหรียญนะครับ จะคล้ายๆกันมากเลย แต่ว่าถ้าออกวัดวังน้ำขาวถ้าสังเกตมาเทียบกันจริงๆนะครับ น่าจะมีการผิดเพี้ยนไปนิดนึงจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ น่าจะมีผิดเพี้ยน เวลาผมสังเกตเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมก็จะดูจากขีดที่หูนะครับ แล้วก็ผิว ถ้าเป็นรุ่นออกวัดดอนยายหอมก็จะมีผดขึ้นมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ช่วงหูเนี่ยจะไม่มีเส้นนะครับ ตรงนี้ แต่หน้าก็จะเพี้ยนนะครับ ถ้า ถ้าพี่ๆเพื่อนเนี่ยได้สังเกตบ่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน และเขียนหลวงพ่อเงินเหมือนกันทุกประการเลยนะฮะ แล้วก็มีพศสองพันห้าร้อย แต่ที่ต่างกันก็คือด้านหน้านะครับ และอีกอย่างก็คือเรื่องราคานะครับ ถ้าออกวัดดอนยายหอมเนี่ย หลายๆหมื่นนะครับ ผิวลมดำเต็มเงี้ย แต่ถ้าออกวัดวังน้ำขาวนะครับ จากหลายๆหมื่นก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยไม่ถึงพันนะครับ ถ้าออกวัดวังน้ำขาวเนี่ยก็จะอยู่หลักร้อยปลายๆเนาะ ถ้าสวยๆเนาะ โอเคครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างนะครับ เหรียญรุ่นนี้ออกวัดวังน้ำขาวเท่าที่พบยังไม่เจอของเลียนแบบนะครับ ยังไม่เจอของเลียนแบบเนาะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ก็คือแท้เลย ไม่ต้องสืบมากนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญและความรู้มานำให้ชมเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆได้ชมแล้วได้ความรู้ยังไง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามนำพระมาลงคลิปบ่อยๆนะ แล้วจะมาแนะนำตามความสามารถตามความรู้เท่าที่ผมมีนะครับ ยังไงวันนี้ผมมีความรู้แบ่งปันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ